เคยเป็นคือผมบ่ครับ เวลาจากบ้านมาไกลๆ มันสิมีแวบหนึ่งดอกที่คิดฮอดบ้านเลย และน้ำตามันก็ไหล คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อย ตอนนั้นน่ะ ชีวิตอะโคตรมีความสุขเลยนะครับ คิดฮอดบรรยากาศที่ได้กินข้าวฮ่วมพา พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ พี่น้อง บางมื้อมีหมู่มานั่งกินนำ โคตรสุขใจเลย ตอนนั้นเนาะ บ่มีเงิน บ่มีทอง บ่มีโทรศัพท์ เฮาก็อยู่ได้ คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยเนาะครับ กับบรรยากาศนอนเบิ่งทีวีเครื่องเดียว กับหมู่กับพวก พร้อมกันสี่ห้าคน พอใหญ่ขึ้นมา เงินก็พอมี ชีวิตก็พอดีขึ้น แต่เป็นหยังชีวิตเฮาแม่งบ่มีความสุขเลยวะ รสชาติชีวิตตอนใหญ่ขึ้นมาเนาะ แม่งโคตรขมปี๋ มีแต่การแย่งชิงแข่งขันกัน เจอเพื่อนร่วมงานดีก็ดีไป แต่เจอเพื่อนร่วมงานบ่ดีก็ต้องทำใจอะครับ พอเฮาเฮ็ดงานเร็วก็บอกว่าเฮาเฮ็ดงานเอาหน้า พอเฮาเฮ็ดงานช้าก็บอกว่าขี้คร้าน เมื่อยอีหลีชีวิตตอนใหญ่ พอใหญ่ขึ้นมา คิดว่ามีหมู่มีพวก มันสิเป็นคือตอนสมัยเด็กน้อย มันบ่แม่นครับ ทุกมื้อนี้จอบแต่สิอิจฉา จอบแต่สิเอารัดเอาเปรียบกัน หาหมู่หาพวกจริงใจยากครับ เหลี่ยมทุกดอกหมู่พวกซุมื้อนี้